ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูนะคะ ก็จะมาดูอาการนะคะของพ่อพลายบิ๊กทูนะคะ ตกมันนะคะยังตกมันอยู่นะคะ ตกมันยังไม่สุดเลยนะคะ ตกมันก๊อกสองนะคะ ก็จากที่ว่าอาการหยุดไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็แห้งนะคะตอนแรกว่าแห้งแล้วนะคะอาทิตย์หนึ่งนะคะ พอมาอีกก็ตกอีกนะคะตกมันอีกนะคะก๊อกสองนะคะ ตกมันไม่สุดเลยนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพลายบิ๊กทูด้วยนะคะ สวัสดีครับนะคะ <laughs> ทักทายพ่อพ่อแม่แม่นะคะ <laughs> นี่นะคะก็ ตกนานนะคะ ก็8 เดือนกว่าแล้วนะคะ เกือบ9 เดือนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะพลายบิ๊กทูด้วยนะคะ ก็ยังออกตรงลึงนะคะ ออกตรงลึงยังไม่สุดเลยนะคะ ยังไหลอยู่นะคะ เพราะว่าพ่อพลายก็สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ มากๆเลยนะคะ ก็เมื่อวานก็ได้ไปหาอ้อยนะคะ หาซื้ออ้อยนะคะ มาให้พ่อพลายนะคะได้ทานนะคะ เพราะว่าเขาชอบทานอ้อยนะคะ <coughs> <laughs> สวัสดีครับอย่างเดียวเลยนะคะ ชอบขี้อ้อนนะคะขี้อ้อนขอกินนะคะ ขอกินตลอดเวลาเลยนะคะ สวัสดีครับ <laughs> อากาศยามเช้าก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณเที่ยงๆก็ร้อน อากาศร้อนจัดเลยนะคะ พ่อพลายก็ยังไม่มีหลังคานะคะ ก็จะผูกไว้ตรงหลักข้างหน้าบ้านก่อนนะคะ ก็จะพยายามเอาสายยางนะคะรดตัวพ่อพลายนะคะ ตอนกลางวันนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ตอนเย็นก็จะพาพ่อพลายนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ยืดเส้นยืดสายนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพลายบิ๊กทูด้วยนะคะ ก็ ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวลูกควานจะเอาคลิปต่อไปนะคะมาให้พ่อๆแม่ๆรับชมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ